สวัสดีครับทุกคน มาเก็บปุ๋ยหมักพืชสดใส่กระสอบ ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละ ขาวไปหมดแล้ว เริ่มเย็นลงแล้ว เย็นลงบ้าง เพราะว่าต้องใช้นี่หมัก หมักอีก ทำเองจะดีกว่านะเพื่อนๆ ใช้ได้เต็มที่ แล้วเราก็รู้ผลผลิตของเราด้วยว่ามันจะเป็นแบบไหนออกมาแบบไหน ทานข้าวกันด้วยนะทุกคน จากความห่วงใยของคนซ่อมรถปลูกผักนะ ใส่กระสอบไว้เดี๋ยวเวลาจะใช้ก็มาผสม ไปซื้อเขาไม่ไหวนะ ถ้าเรา ผลิตเองจะดีกว่า ใช้ได้เต็มที่ ลาขาวเต็มเลย มีลาเขียวปนด้วยก็ถือว่าโอเคนะ มีลาเขียวนิดๆ อุ่นๆนะยังไม่เย็นทีเดียวแต่จะใช้กระบะแล้วก็เลยต้องเอาเข้ากระสอบแต่ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ ดูเห็นไหมครับลาขาว พืชงามแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเพราะว่า ทำมาหลายรอบแล้ว สูตรพวกนี้เราไม่ได้คิดเองนะครับ ท่านอาจารย์ธงชนะพรหมมิตรท่านเป็นผู้เผยแพร่นะ เราก็ เอามาปฏิบัติลองใช้ดูลองทำดู มันก็ได้ผลนะเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะอาจจะมีเสียงอื่นรบกวนด้วย เพราะว่า แถวข้างๆบ้านนี้กำลังทำท่อเขาวางท่อระบายน้ำอยู่อาจจะมีเสียงเล็ดลอดบ้างนะ แค่นี้ก็ปลูกผักได้หลายร้อยต้นแล้วนะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็เคยบอกไปแล้วนะไม่รู้จะจำกันได้หรือเปล่า มีกระถินสดสับ มีหญ้าสดบ้างนิดหน่อยเพราะหาหญ้านิดหน่อยเพราะเราเน้นไนโตรเจนนะเพราะกระถินเนี่ยไนโตรเจนจะสูง แล้วก็ ลำละเอียด แล้วก็น้ำปลาหมักแค่นั้นเองราด น้ำปลาหมักผสมกากน้ำตาลนะ มีกากกาแฟด้วยลืมไปเพื่อนๆเห็นนี่แล้วค่อยนึกขึ้นได้มีกากกาแฟส่วนหนึ่ง หมักเองก็ยังลืมเลยจำไม่ค่อยได้แต่สูตรก็ประมาณเนี้ยหลักๆก็คือหญ้าสดหรือไม่ก็ กระถินสดอะไรพวกนี้นะ ของที่เป็นสีเขียวเพื่อนๆ มองเห็นไหมครับอืม ถ้าเสียงไม่ดังก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆเพราะมาอยู่ห่างไกลกล้อง เรา ยังไม่ได้ติด ไม่ได้ติดไมค์นะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ ล้วนๆอยู่ ได้สักสามกระสอบ ลาขาวเต็มได้ ต้องหมั่นทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะถ้านานวันไนโตรเจนเขาจะหมดไป ต้องผลิตบ่อยๆอะครับ เดี๋ยวนะผมหาที่ตักครับ ต้องหมั่นผลิตบ่อยๆ ได้ประมาณสามกระสอบนะเพื่อนๆ เหลือใช้เลยตอนนี้ แต่ก็ต้องทำขึ้นมาใหม่ เพราะว่าถ้าเรารอผักโตแล้วทำบางทีมันมันไม่ทันหาวัตถุดิบไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เราทำไว้เลย ยังไงก็ทันใช้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ ปลูกผักกินเองนะ ไม่ยากนะ ง่ายๆ ปุ๋ยก็ทำไม่ยากนะเนี่ยทำให้ดูแล้วนะ แล้วก็ ไว้พบกันใหม่นะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ